เกิดมาทันโพงน้ำเปล่าวะ
ฮะ
เกิดมาทันโพงน้ำไหม
ถงน้ำอะไรโพงอะเหรอ
กินอ่ะ
ฮะ
โพงน้ำกินอ่ะ
อ๋อทัน
นึกออกว่ะ
เออ
เหมือนกันเลยเนี่ย
โพงน้ำ
เออ
โอ้เห็นแล้วเหนื่อยแทนครับ กว่าจะได้ลูกทุเรียนนะครับ เหนื่อยครับแล้วก็เสี่ยงด้วยครับ เราเคยตดต้นมะยมตอนเด็กๆเกือบ สลบไปพักใหญ่ๆเลยอะต้นสูงไม่ไม่เท่านี้ประมาณเนี้ย สมัยเด็กเล็ก
อะไร
ๆตกต้นมะยม
อืม
ขึ้นไปเอาไข่นก พอแค่ฟ้ามือปุ๊บหักก๊อกลงมาไม่รู้สึกตัวเลย
เออ
เคยสลบเคยรู้ว่าสลบเป็นยังไงครั้งหนึ่ง
เมื่อไหร่
จำ สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆอยู่มันนอก
หืม
สมัยหกเจ็ดขวบ หกขวบ
หกขวบเองก็โตแล้ว
เออตกลงมานอนสลบกลางอากาศอ่ะ เขาเรียกว่าสลบอากลางอากาศอ่ะ
ได้เลยนะ
อ่ะเดี๋ยว
นาน
ถือเชือก
ต้องนาน
เชือกเชือกเดี๋ยวเราจับไว้ให้ เชือกเราจับไว้ให้อย่าไปจับเชือก อ๋อ
อุ้ย
โอ้เข่าเข่าเข่ากระป๋อง เข่ากระป๋องนะครับ
เอ้ย
อันนี้เก็บทุเรียนกระป๋องนะครับ <laughs> ธรรมดาโอ้นิ้วอย่ามาใกล้ทุทุเรียนกระป๋องนะครับอันนี้อ่ะ เชือกก็จะจับ อืมอ่า ทุเรียนก็จะสอย เออ อ่าอ่า ทุเรียนกระป๋องนะครับ ปึ๊บโอ้ยระวังปึ้ง <laughs> มาได้
บอกแล้วระวัง
บอก ก็บอกแล้วโอ้ยเราไปดึงเชือกขาดเลยไปแทนที่จะ แทนที่จะนั่นไปตัดเชือก
หลบนะ
ถอยมาเลยไม่ต้องอะไม่เออไม่ต้องใส่กระป๋องกระเป๋งแล้ว
หลบแจ้ง
อ่า หลบ
ไหม
หลบแล้วหนีไปแล้ว อ่าตกใจหนีไปแล้วเด็ก
หลบนะ
เออ เดี๋ยวเอาลงมาแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอปีนี้
กระป๋องขาดเลย
เออปีนี้พอละพอละตัวเองพอละ ขอบใจมากแม่ เหนื่อย
หืม
พอแล้วเหนื่อยเหนื่อยพอ
ไม่โยนกระป๋องผิดท่าเอาไหมไม่ยอมแพ้
ฮะ โอ้
เอามากระป๋องขึ้นมา
แม่